โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายในส่วนของฟรีนะครับที่น้องๆหลายคนสงสัยกันนะครับว่าตัวละครที่เห็นในแบนเนอร์3ตัวเนี่ยสรุปว่ามีทุกตัวหรือเปล่านะครับจะมาในส่วนกิจกรรมแบบไหนนั่นเองวันนี้เนี่ยพี่มารีวิวทุกอย่างเลยนะครับพร้อมกับไอวอลด้วยนะครับที่จะได้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนั่นเองรับยังไงแล้วก็ดูไลฟ์สดผ่านช่องทางไหนนั่นเองหลายคนยังงงกันอยู่นั่นเองนะครับผมมาก่อน จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งช่องพี่กันด้วยนะครับแล้วก็พี่ขอแนะนำบางอย่างหนึ่งสำหรับกิจกรรมสายฟรีเนาะใครที่ยังไม่ได้เก็บโทเค็นนะครับรีบๆมาเก็บเลยนะครับสำหรับโทเค็นตรงนี้นะครับผม why not token นั่นเองเพื่อจะมาแลกในส่วนชุดฟรีนะครับก็จะมีชุดเสื้อฮูดนะครับนี่นะครับผมอย่างเท่นะครับสำหรับชุดสายฟรีนะครับแล้วก็จะมีชุด เสื้อยืดสัญญาณใจนั่นเองนะครับนี่เป็นชุดฟรีเหมือนกัน นะครับแล้วก็จะมีรูปแบนเนอร์รูปพื้นหลังนะครับแล้วก็ airboard นะครับนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยของฟรีเลยนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของ หน้ากากข้าวปั้นนะครับผมใส่ได้ทั้งชายและหญิงเลยนะครับแล้วก็2ชุดนี้ด้วยที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับก็คือใส่ได้ทั้งชายและหญิงเหมือนกันนะครับแล้วก็จะมี skin รถบิ๊กฟุตนะครับนี่อย่างเท่กันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมี skin ระเบิดนะครับนี่นะครับใช้โทเค็นแรกฟรีๆได้เลยนะพี่ก็แลกไป 4-5 อย่างละนะครับนี่นะครับก็จะมีร่มมี airboard มีพื้นหลังมีรูปปกนะครับมีเสื้อนะครับผมตามนี้นะครับแล้วก็วันที่7พฤษภาคมนะครับจะมีกิจกรรมสุดสัปดาห์ใส่หยุดบัตรนั่นเองนะครับ2วันเท่านั้นสำหรับภารกิจ login และเล่นนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อนั่นเองนะครับคือ login เข้ามารับเป็นบัตรเปลี่ยนชื่อครับแลนน้ำ1ใบแล้วก็ลงเล่น <coughs> โหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องนะครับ ครบ3เกมรับบัตรสร้างห้องตัวนี้ไปเลยนะครับ1ใบฟรียกเซิร์ฟนะครับแล้วก็เล่นกับเพื่อน3รอบโหมดไหนก็ได้ยกเว้นโหมดสร้างห้องรับบัตรเปลี่ยนชื่อไปเลยฟรีๆนั่นเองนะครับแล้วก็พี่ขอฝากไว้อีกเรื่องนึงสำหรับใครที่อยาก เข้า clan พี่นะครับอยาก test clan อยากเข้า clan พี่นะครับ clan เลเวล4นะครับ PNG eSport นั่นเองนะครับตอนนี้ขาดสมาชิกอีก9คนเท่านั้นนะครับพี่ขออีก9คนเท่านั้นใครที่อยาก test clan เนี่ยอย่าลืมเข้ามาดู stream ใน TikTok หรือว่าในแฟนเพจหรือว่าใน YouTube ได้เลยนะครับผมในส่วนลูก clan พี่ก็มี หลากหลาย rank กันเลยนะครับตึงสุดน่าจะเป็นน้องคนนี้นะครับผมนี่นะครับน้องดิวนะครับอยู่ rank Grand นั่นเองนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยใครอยากเข้าก็อย่าลืมเข้ามาดู stream พี่ด้วยแล้วกันนะครับในส่วนนี้เนาะทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับ กิจกรรมสายฟรีนะครับ FFWS นะครับ 2022 นะครับก็คือเป็นการแข่งขัน Free Fire World Series 2022 นั่นเองจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับก็จะมีรอบ Play In แล้วก็รอบ Final นั่นเองนะครับตามนี้นะครับส่วนของฟรีนะครับก็แบนเนอร์หลุดมาในส่วนเพจ Garena Free Fire Thailand เป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยังแบนเนอร์นี้เลยแบนเนอร์เดียวกันนั่นแหละนะครับแต่ว่านี่เดี๋ยวพี่ขออธิบายสั้นๆในส่วนกิจกรรมดูครบจบแจกกันก่อนนะครับจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 22 พฤษภาคมนั่นเอง นะครับก็คือรับ ชมนะครับการถ่ายทอดสดพร้อมกันก็คือจะสามารถรับชมได้ก็คือจะดูใน YouTube นะครับผมช่อง Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับก็จะมี stream สดอยู่ นะครับส่วนของแจกเนี่ยก็จะมีทางด้าน ice wall มีตัวละครฟรีๆถาวรนะครับแล้วก็จะมีท่าทางใหม่นะครับ FFWS นั่นเองนะครับในส่วนปี 2021 เนี่ยนะครับ Free Fire World Series 2021 ก็จะมีท่าทางแจกเหมือนกันนะครับแต่เป็นอีกท่าทางหนึ่งนะครับเป็นอีกท่าทางหนึ่งเลยนะครับส่วนปี 2022 ก็จะเป็นท่าทางนี้ <coughs> นี่เลยนะครับนี่ที่แจกฟรีๆนะครับก็คือจะง่ายๆเลยนะครับเขาน่าจะแบบว่าตั้ง กฎคนดูมาว่าครบ 100,000 คนแจกอันนี้ครบ 200,000 คนแจกอันนี้นะครับครบ 300,000 คนแจกอันนี้แต่ถ้าเซิร์ฟไทยเนี่ยพี่เดาว่าประมาณ 50,000 นะครับแล้วก็แสนแล้วก็150,000ประมาณนี้นะครับอันนี้พี่เดานะอันนี้ต้องรอ GM อัปเดตนั่นเองนะครับส่วนตัวละครก็จะมามีให้เลือกเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับมีให้เลือกถาวรนะครับเลือกได้ทุกตัวเลยนะครับใครที่ยังไม่มีตัวละครไหนก็สามารถเลือกได้ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับถ้าคนดูถึงนะต้องรอคนดูด้วยว่าจะถึงหรือเปล่านะครับในส่วนนี้นะครับแต่ว่าเลือกได้ทุกตัวแต่ตัวละคร collab เนี่ย พี่ไม่แน่ใจว่าจะมาหรือเปล่าไม่แน่อาจจะมาเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีกิจกรรมแจกฟรีในส่วนกิจกรรมลิงก์ตัวละครรับฟรีๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือกิจกรรมจะอัปเดตเข้ามาวันที่ 22 พฤษภาคมนะครับส่วน ice wall ก็จะเป็น ice wall ตัวนี้เดี๋ยวพี่พามาดูเลยนะ ice wall ice wall ice wall อยู่ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ <coughs> แล้วก็ตรง ไหนเอ่ยตรงระเบิดแล้วก็ตรงนี้เป็น ice wall แดงตัวนี้ครับผมนี่นะครับผม นี่เลยนะครับเป็น ice wall กำแพงมังกรทอง นะครับผมนี่ก็จะมีลายมังกรข้างในเป็นสีทองนะครับส่วน ice wall เนี่ยก็เป็นโมเดลเดิมนะครับสีแดงนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับสำหรับ ice wall ฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟนะครับผมนะพี่ขอใส่ไว้เลยละกันนะครับสำหรับ ice wall นะครับส่วนอันอื่นก็จะมีทางด้านของพี่ลืมบอกเสื้อ นะครับเสื้อ Phoenix Force ปี 2021 นะครับที่เราไปคว้าแชมป์มานะครับผมปี 2021 นะครับสำหรับ Free Fire World Series เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะอยู่ตรงไหนเอ่ยสำหรับเสื้อตัวนี้เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะพี่มีอยู่เขาแจกฟรีนะครับสำหรับปี 2021 ที่ผ่านมาซีซั่นที่แล้วอ่ะนั่นแหละนะครับผมเนาะ อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่ดูเปิดให้ดูนะ ปั๊บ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  จะเจอไหมเนี่ยพี่มีอยู่นะพี่รับมาอยู่ นะครับผมขอบอะไรเอ่ยเจออย่างทำไมไม่เจอเลย อยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงนะครับนี่เป็นเสื้อตัวนี้ไหนแน่เท่ปะ นี่เลยนะครับเสื้อ Phoenix Force โอ้โหอย่างสวยเลยดูดิมีโลโก้นี่เลยแชมเปี้ยนนะครับนี่ไง แล้วก็จะมีโลโก้ตรงข้างหน้าเสื้อนะครับเป็น Phoenix Force นั่นเองนะครับ ที่เท่ไปเลย นะครับแจกในเซิร์ฟไทยเท่านั้นนะครับผมก่อนหน้านี้เนี่ยแจกในเซิร์ฟไทยเท่านั้นสำหรับชุดนี้นะครับโคตรสวยโคตรเท่นะครับประมาณนี้แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่พลาดไม่ได้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมวันที่21นะครับครั้งมหัศจรรย์ แจกชุดผู้หญิงฟรีๆถาวรยกเซิร์ฟเลยนะครับส่วนชุดผู้ชายก็น่าจะเติมมั้งพี่ไม่แน่ใจนะครับผมก็จะมีชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนั่นเองนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมก็จะเป็นกิจกรรม FFWS เส้นทางแห่งแชมป์นั่นเองก็จะมี skin รถกระบะนะครับ skin คู่หูน้องเป็ดนะครับมีมีดหัวตัดนะครับแล้วก็จะมีมีดนะครับมีดบินนะครับถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยโอ้โหโคตรเท่เป็น skin ที่3แล้วนะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็น skin มีดของกิจกรรม Assassin's Creed นะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นรองเท้าแตะนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น skin ที่3แล้วนะครับผมส่วนกิจกรรมอื่นที่น่าสนใจก็จะมีวันที่20นะครับก็จะเป็นกิจกรรมตามเพื่อนกลับมานะครับลุ้นรับเพชร 19,999 เพชรนั่นเองนะครับก็รอกันได้เลยเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้ทุกกิจกรรมนะครับทุกอย่างพี่รีวิว เร็วแน่นอนนะครับสำหรับช่องพี่นะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมส่วนกิจกรรมอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับนอกจาก สิทธิ์ขั้นสูงนะครับนี่สิทธิ์ขั้นสูงนะครับใครที่ อยากเลื่อนขั้นนะครับผมนะเลื่อนขั้นสิทธิ์ขั้นสูงก็มาจัดกันได้เลยนะครับในราคาเท่าไหร่ 1,000 เพชรเท่านั้นเองนะครับมีส่วนลด 48% ด้วยนะครับโคตรเยอะนะครับจาก 1,950 นะครับเหลือ 1,000 เดียวก็ถือว่าเยอะเลยทีเดียวโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มาอธิบายประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวถ้ากิจกรรมอัปเดตมายังไงเดี๋ยวพี่มาอัปเดตให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับใครที่อยากดูคลิปสั้นๆก็สามารถไปดูคลิปสั้นๆใน TikTok ได้เลยนะครับ TikTok Bit Channel เดี๋ยวพี่ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้เลยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ